เต็มเลยครับหัวยาว ตัวสบายๆครับคุณฟู <laughs> สุดจัดครับสุดจัด รถซิ่งในตำนานครับ อดีตเคยแรงครับ ปัจจุบันก็ยังแรงครับ แต่มาดูลีลาการขึ้นบ่อครับไปแบบนิ่มๆครับ น่าจะติดตั้งสโลว์ เฮ้ย มาชมกันต่อครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ มาดูฝั่งเสี่ยพีกันบ้างครับ รถขุดก็ น่าจะเป็นเก่าญี่ปุ่นเลยนะ ทีมสายญี่ปุ่นนะครับ อยู่ตรงอาร์ม รถขุดก็จะเป็นเจ้า PC 120-6 นะครับ แกะกล่องจากเมืองนอกมาเลยทีเดียว น่าจะยังไม่ผ่านการทำสีครับน่าจะเดิมๆมาจากนอกเลย ดินก็ค่อนข้างที่จะเหนียวครับดินก้นสระ คนหนาเก็บน้ำแล้ว ติดกระบะโคตรๆเลยแหละดินแบบเนี้ย เดี๋ยวมารอชมเจ้า MPR ครับอันนี้น่าจะเครื่อง115รถฝั่งนี้ส่วนมากจะนิยมเป็นแนวคลาสสิกครับ ปุงกีก็สีฟันครับปุงกี จะคูมัตสึ มีสายแยกมาด้วยครับ น่าจะเต็มแล้ว เบรกก่อนเบรกก่อน ไม่จอดแล้วครับ <laughs> กำลังส่งขึ้นเนินนะไม่จอดแล้ว ควันขโมงเลย โอ้นึกว่าขายไก่ย่างครับโอ้หมดแรงครับแม่ เรียบร้อยครับรถมาครับชะงัก ชะงักกันเองครับ โอ้ แม่ได้ดันขึ้นใหม่ครับ โอ้อันตรายครับแบบนี้ ถ้าถอนตอแบบนี้นี่อันตรายมากครับว่าถ้ามันไหลลงมานี่ถ้าเอาไม่อยู่นี่ ลงมาตกบ่อตรงนี้เลยนะครับนี่ โอ้รถก็ค่อนข้างเยอะครับ หลากหลายทีมงานเลยมาวิ่ง จริงต้องมีคนไปยืนโบกรถให้สักคนหนึ่งนะครับ อ๋อน่าจะเปลี่ยนลายขึ้นครับน่าจะขึ้นแบบตรงๆครับ น่าจะขึ้นแบบตรงๆ เพราะถ้าขึ้นเฉียงไม่ไหวครับ รถมันตัดกำลังครับ ควันสุดยอด เอาเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ เออ ได้แล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้หัวยาวครับหัวยาว ดูความคลาสสิกของเขาครับ เครื่องเท่าไรลูกพี่ เครื่องเท่าไร โอ้145ครับ ติดสโลว์ด้วยไหม ไม่มีสโลว์อีกโอ้งานหยาบแล้ว <laughs> ขึ้นชั้นด้วย
จะได้จอดมองดูเขาเลย
<laughs> โอ้คุณปู่ของเราครับเครื่อง145ครับ แหม ไม่ธรรมดาครับ ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่าครับไม่มีสโลว์ด้วย คลาสสิกมากครับคันนี้เดิมๆเลย เดิมๆตามสไตล์ของเขาเลยนะครับหัวยาว เครื่อง145แรงม้าครับยาง900จะขึ้นไหวไหมเนาะ เต็มแล้วครับ โอ้สบายสบายเลยครับ แต่ถ้ามันไม่ชะงักกับรถวิ่งมาเนี่ยมันขึ้นไหวอยู่แล้วนะครับ สำคัญที่ว่าดันขึ้นไปแล้วมันไปชะงักรถที่เขาวิ่งทางตรงเลยครับเสียจังหวะครับ ชมกันต่อครับ นี่ก็จะเป็นพี่ร็อกครับน่าจะเพิ่งถอยมาใหม่เลย เลดเงาวิ่ง น่าจะเพิ่งถอยมาใหม่ครับ อูอะไรในอูอินตานหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็หกล้อจะถอยเสียบได้ทีละคันนะครับ คือเขาไม่ให้หกล้อมาเสียบซ้อนกันสองคันครับ แต่ผมก็ว่าดีนะครับถ้าเสียบสองคันนี่มันจะอันตรายครับเวลา ถ้าเราออกตัวหรืออะไรเงี้ยเวลาดินเต็มอ่ะ เพราะว่ามันลื่นถลายอย่างเงี้ยมันจะไปเบียดกันได้ครับอันตราย โอ้น่าจะเทไม่ไกลครับ แล้วคุณปู่ของเรากลับมาแล้วครับ น่าจะเทใกล้ๆ หน้างานนี้ก็มีแต่10เต็มแล้วครับ ล็อกกี้ หน้างานนี้ก็มีแต่6ล้อนะครับ10ล้อไม่มี ไปแล้วไปแล้ว อ้าวคุณปู่ลื่นซะแล้ว เอาไงเนี่ยคุณปู่ ไปเสียบปิดลายเขาอยู่ <laughs> จะถอยออกมาได้ไหมนี่ <coughs> ออกได้แล้วครับ <laughs> ดูเจ้าสมอเงินครับ สิงห์ไฮเทค หัวเดี่ยวนี้น่าจะ 145หรือเปล่า หรือ185เต็มแล้วครับ สิงห์ไฮเทค ลั่นหน่อยลูกพี่ลั่นหน่อย โอ้ขึ้นทางเฉียงเลยครับ แหวกแนวครับ <laughs> ชาวบ้านเอาขึ้นทางตรงครับพี่ใหญ่เอาขึ้นทางเฉียงเลยครับ มาดูเจ้านายยักษ์ยางเก้าครับ ยางเก้าหรือยางแปดทำไมมันดูสูงจังเลย ยางเก้าครับคันนี้ ในหัวนี่น่าจะ body รถน่าจะเป็น body ยางแปดนะครับ แต่ว่าเอาน่าจะไปดัดแปลงทำเป็นยางเก้าหรือเปล่า เลยดูสูงขึ้นนะครับ แต่หัวมันเล็ก เดี๋ยวปิดท้ายด้วย คันนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูด้านบน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ <coughs> เต็มเลยครับ เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ